ไปต่อกันที่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับ นายธวัชชัย รอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานปิดโครงการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรประเภททีมสถานศึกษา แบ่งออกเป็น 4 ระดับ ประกอบด้วยระดับประถมวัยนะครับ อนุบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ชนะเลิศได้แก่นะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างพิชัยกุดลือ สังกัดเทศบาลตำบลท่าลาดดงยางนะครับ ระดับประถมศึกษา 1 ถึง 6 นี่นะครับ ก็ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนเทศบาล 4 เฉลิมพระเกียรติ สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ชนะเลิศได้แก่นะครับ โรงเรียนด่านใต้วิทยา อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ และก็ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ อาชีวศึกษา ปวช นี่ได้แก่ โรงเรียนลำเปาวิทยาคม อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ และประเภทประชาชนทั่วไปบ่จำกัดอายุ ชนะเลิศได้แก่ทีมสามัคคีสดุดีจอมราชาครับ
ซึ่งพันจ่าตรีสำเนียง หวังเจริญ ท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ได้กล่าวถึงโครงการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชน ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงประชาราษฎร์ และร่วมกันเทิดพระเกียรติ เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ